โอ้หนักอยู่เหมือนกันครับอรัญปีนี้น่าจะหนักกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาครับ
อืมก็เสียใจนะมันออกมาค้าขายไม่ได้ก็ขาดรายได้ไป มันมาตามธรรมชาติเนาะมันมีใครบังคับเขาได้เขา
ก็ไม่สะดวกอะเนาะการค้าขายก็จะขาดตอนปีต่อไปก็อยากให้ทำให้ดีขึ้นนะเนาะไม่อยากให้มันท่วม
ปีนี้น้ำเยอะ เก็บไม่ของไม่ทัน บางอย่างก็เสีย ลำบากทุกอย่าง <laughs> ออกมาก็ต้องนั่งรถไถออกมานั่งรถทหารรถ ก็ช่วยเหลือดีนะคะข้าวอาหารอะไรก็ไม่อดอยากมาทั้งวัน ข้าวสารอาหารแห้งมาทุกวัน ก็สู้ๆกันไป
ไล่เก็บตามมันมันลอยมาตามน้ำก็เลยเก็บเก็บขยะ
ก็อยากให้เทศบาลดูแลให้ทั่วถึงหน่อยนะคะ เพราะว่าคนแถบนี้ที่ว่าน้ำลึกๆไม่ค่อยได้ของที่ช่วยเหลือเลย
ปีนี้น้ำท่วมท่วมหนักกว่าทุกปีครับแต่มีหน่วยงานไม่ค่อยเยอะ
เข้ามาไม่ทั่ว
ไม่ไม่ทั่วถึงกัน
แตกต่างนะ เหมือนปีนี้แบบที่ล่าสุดคือปีห้าหกยังน้อยกว่านี้อ่ะ รอบนี้ก็คือแบบ อืมมาเร็วแล้วก็มาสูง ประกาศเสียงตามสายหรือไม่ก็รถวิ่งประกาศรอบเมืองอะไรเงี้ยให้ผู้คนได้เริ่มเตรียมตัว ปีนี้ได้ยินอยู่นะ ประชาสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆอยู่ แปดปีเนาะแปดปีแปดปีแต่มันเพิ่งมาท่วมเนี่ย ตกใจไม่คิดว่ามันจะท่วมเยอะแบบนี้
มันท่วมท่วมแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะบางอย่างเราคิดว่ามันพ้นแล้วอะไรเงี้ยกะระดับน้ำไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มีมั่งเสียหายนิดหน่อยอะไรเงี้ยจ้ะต้องประชาสัมพันธ์ให้แบบชัดเจนนิดหน่อยว่าเออน้ำจากไหนจากไหนมามาถึงแน่นอนไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็ไม่ไม่ค่อยมั่นใจว่าน้ำมันข้างบนมันเยอะขนาดไหนขอบคุณหน่วยงานหลายๆหน่วยงานมาแจกข้าวแจกน้ำพออิ่มอยู่
ก็ลำบากอยู่ละมันเป็นธรรมชาตินะเขาก็ช่วยกันเต็มที่นะราชการกู้ภัยอะไรก็ลงมาเต็มที่แต่พี่อยู่แถวโคกสะแบงวังบัวพวกนี้จะลำบากกว่าเราเยอะเราอยู่ตลาดเราหาของกินง่ายกว่า
ก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยกันดูแลพี่น้องชาวชุมชนในเขตเทศบาลเมืองอรัญทุกหน่วยงานนะครับปัญหาต่อไปก็คือหลังน้ำลดนะครับ
เกิดมาก็อายุห้าสิบปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เกิดมานะครั้งนี้เยอะที่สุดเลยครับผมขอฝากเลยตรงรถวิ่งผ่านเนี่ยครับช้าๆหน่อยพอมาเร็วอ่ะโอ้โหคลื่นบางคันเหยียบมาก็แรลลี่เลยของในบ้านพังหมดประตูรูดนี่พังเลยครับผมขอบคุณเทศบาลอรัญครับจัดอาหารมาบริการให้ถึงหน้าบ้านครับ
น้ำที่บ้านขนาดนี้จ้ะ
น้ำได้ได้เข้า
ไม่ได้
ยังไม่ได้
จ้ะ น้ำท่วมก็อยากให้ มีคนช่วยอันนี้มันมีอะไรกิน
อยู่โรงเรียนอรัญญประเทศครับน่าจะปิดอาทิตย์หนึ่งครับ ก็อยากให้ น้ำมันลดเร็วๆมันลำบาก
ก็ มันก็ไม่ได้เจอเพื่อนนะคะ
ดีนะว่าปีนี้มันลดไวอ่ะ ปีนี้รู้สึกว่าลดท่วมเร็วลดเร็วได้ข่าวว่าเขื่อนทางฝั่งเขมรนะมันแตกเขื่อนมันแตกก็เลยทำให้น้ำลดไวก็ดีหน่อยเพราะว่าท่วมเดือดร้อนอยู่ประมาณสองสามวันแต่หน่วยงานก็ช่วยกันดีเขามาแจกข้าวแจกของคนทำบุญก็เยอะดีมากคนไทยไม่ค่อยทิ้งกัน เวลาลำบาก
บ้านพี่อยู่วัฒนาว่าก็มาอยู่อรัญสามสิบกว่าปีแล้ว น้ำขึ้นพี่ก็จะรู้ก่อนบ้านพี่อยู่วัฒนาเพราะปกติท่วมวัฒนาแล้วก็จะจะมาที่นี่เลย จากประสบการณ์พี่ก็รู้อยู่ว่าน้ำมาวัฒนาไงต้องมาอรัญแน่ๆแต่พี่รู้ก่อนแล้วแต่คนก็หัวเราะเยาะว่าไม่เชื่อ
รู้สึกเห็นน้ำใจของคนไทยเยอะมาก อยากจะขอบคุณทุกๆคนที่ที่ไม่รู้จักและรู้จัก มีความเอื้อเฟื้อต่อกัน มันเป็นความเศร้าที่ปนไปด้วยความสุขอะค่ะกับหลายๆคนที่ เอื้อมมือเข้ามาช่วยเหลือ แม้มันจะท่วมแค่ไม่กี่วัน แต่ว่าน้ำมันมาแรงเหมือนกัน รู้สึกภูมิใจกับคนที่มาช่วยเราอยู่ค่ะ